สหรัฐประกาศยุติข้อตกลงทางการค้ากับจีนค่ะ หลังจากที่เจรจาร่วมกันนานเป็นเวลา สอง วัน โดยคาดว่าจะสามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่จะถึงนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐค่ะเปิดเผยความคืบหน้าการเจรจาของสหรัฐกับจีน เพื่อคลี่คลายสงครามการค้าระหว่างสองประเทศ ซึ่งเกิดจากการขึ้นภาษีสินค้าจีนนะคะถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโดนัลด์ทรัมป์หลังจากการเจรจาเป็นเวลา สอง วันที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว่าการเจรจาในครั้งนี้นะคะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสหรัฐมีการบรรลุข้อตกลงร่วมกันกับจีนเรียบร้อยแล้ว ขณะที่รายละเอียดของข้อตกลงดังกล่าวนะคะของทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาอย่างชัดเจน ซึ่งทั้งสองประเทศนะคะจะออกมาแถลงการร่วมกันถึงข้อตกลงที่เขาได้ตกลงกันไว้ระหว่างการเจรจา โดยคาดว่าจะให้รายละเอียดได้ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะสำหรับการเจรจาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ถือว่าเป็นการพบกันตัวต่อตัวครั้งแรกของทั้งสองประเทศ หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายนะคะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้ากันไปกันมามากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์